อาหารตามสั่งจีนในเชียงใหม่
พูดถึงเชียงใหม่นะฮะตอนนี้เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเยอะที่สุด เราจะมากินอาหารจีนแต๊ะๆที่เชียงใหม่ชายเมียง
หลงเย่ไม่ใช่ว่าหลงเย่วนะเว้ย เป็นร้านอาหารจีนฮ่องกงนะซึ่งแม่อาม่าเจ้าของสูตรจะไม่ได้มาเองแต่ใช้วัตถุดิบจากฮ่องกง
สวัสดีครับ อ่าอันนี้ร้านอาหารอเมริกันป่ะครับ อาหารจีนเหรอ อ้าวไม่ใช่อาหารจีนแล้วกลับแล้วดีกว่า
ไม่คิดจะมีเยื่อใยให้ฉันหน่อยล่ะ
ล้อเล่น
แนะนำเป็นข้าวต้มแห้งหมูกับหมี่หลงเยี่ยวเลยค่ะ
อืมข้าวต้มแห้งเหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องอาหารก็เอามาเลยอยากลองนี่ครับแต่ว่านี่ของกินประเภทเครื่องดื่มของจีนแต๊ๆเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยฉันมั่นใจในสูตรและวัตถุดิบนะเลยเลือกร้านนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของร้านอาหารจีนก็คือวัตถุดิบประเภทเส้นซึ่งมันชูอยู่แล้วว่ามีฮ่องกง
อ๋อ
ฉันจะบอกแกว่าเมนูนี้ยังไงแกก็ต้องสั่ง
อันนี้คือ signature ของร้านนะฮะชื่อหมี่ หลงเย่นะครับ ก็ใส่ไข่
รับประกัน
นี่
คนกินเส้น
เยิ้มๆ อืม
ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ให้ลุ้นมันอร่อยอยู่แล้วโว้ย
เฮ้ยไม่ต้องปรุงแล้วเนี่ย
ของแท้เพราะบ้านเขาเนี่ยมันมันไม่มีเครื่องปรุงไง
อันนี้เป็นแบบทอดนะครับ
สังเกตดีๆเกี๊ยวจีนกับญี่ปุ่นไม่เหมือนกัน
อันนี้แล้วแต่คนชอบ เพราะว่า เขาไม่ได้ทอดให้มันกรอบ แข็งเหมือนญี่ปุ่นนะครับยัง ยังนุ่มๆยังเด้งๆอยู่ส่วนนี้เป็นนึ่ง
แต่ฉันกลับชอบ texture แบบนึ่งนะความหอมของแป้งอยู่ครบ
ไม่เหมือนเกี๊ยวซ่าเหมือนขึ้นช่าย แต่หอมนะเป็นรสชาติรสชาติที่โอเคเลย
คนไทยเนี่ยยึดติดกับข้าวต้มกุ้ยบ้านเรานะ
กินก็ เขาบอกว่าเนี่ย ให้กินกับน้ำซุป เขาเรียกว่าข้าวต้มแห้งอันนี้ข้าวต้มแห้งปลาหลงเย่นะครับ ราดให้โดนเนื้อปลาด้วยนะกลิ่นจะได้ออกแล้วตามด้วยนี่ครับน้ำจิ้มสูตรของร้าน มันจะเป็นข้าวมันจะแห้งๆเปียกๆนิดๆนะ ตอนนี้ก็ผ่านเล้งแซ่บ เล้งแซ่บเขาไม่ค่อยเปรี้ยวนะ
ใช่บางคนก็ไม่ชอบ
แต่ กินพักหนึ่งเริ่ม เริ่มซีดเหมือนกัน แต่ไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดปาดมาก
ใช่อาหารทุกประเทศมันจะเป็นต้องเหมือนอาหารไทยอะนะเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของอาหารประเทศนั้นๆแล้วจะเยี่ยม
ก็อันนี้เป็น ต้มยำ เล้งต้มยำ มีความมันๆแต่ว่าถามว่าสองอันนี้ชอบอันไหน ชอบอันนี้ อันนี้อาจจะไม่ได้ถูกจริตผมเท่าไหร่
พูดถึงจีนก็ต้องมีหมาล่าสินะ จริงๆมันควรต้องกินตอนดึกอะนะ
อืม เป็นไก่ เอาเผ็ดเลย
ส่วนอันเนี้ย the best เลย
คือ คือใช่มาล่า เครื่องเขาฉุนมากเลย
เนี่ยแต่พี่บอมเนี่ยเชื่อได้เขากินมาตลอดชีวิตแล้ว
คนกินอาหารจีนบ่อยชอบอันไหนมากสุด ผักเหรอ
อร่อยมากเลยอะคือผักเขานิ่มมากเลยไม่เหนียวเลย
อืม
ให้ผักอ่อน
นี่อร่อยนะ
เส้นเขาหนึบๆเหมือนเส้นเส้นเขาน่าทำเอง
ไม่ใช่ขนมจีนใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
ขออนุญาตตามด้วยของหวาน
ทุกคนอันนี้เป็นของหวานที่ขึ้นชื่อที่นี่นะครับเฉาก๊วย พันปีขายมาพันกว่าปีแล้วนะครับยังไม่เปลี่ยนสูตรเลยมาลองดู มันไม่ ไม่ขมนะเฉาก๊วยมันเหมือนเยลลี่เยลลี่หอมๆที่กินกับนม เออก็แปลกดี
เอาแหละลุ้นต่อ
อันนี้ก็คือทานครบสามร้อยบาทนะคะ ก็จะได้สิทธิ์หมุนวงล้อฟรีค่ะ
พวกแกเชื่อไหมฉันไม่เคยมีดวง
เสียใจด้วยนะคะ เกี๊ยวหนึ่งสิบชิ้นส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำสมุนไพรน้ำเปล่าหนึ่งขวดยังจะให้อีกลดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง เอาเอาเอาถุงมาไป
กูบอกคำเดียวเลยกลับโอ้ยอีกนิดเดียวจะดีอยู่แล้วชีวิตกูเนี่ยวะ